สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองนะครับจะดูดวงให้กับชาวราศีธนูในช่วง 1-15 มีนาคมคือครึ่งแรกสำหรับเดือนมีนาคม 2566 นี้นะครับกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาว จะมีดาวเสาร์ดาวมฤตยูดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารมีการยกย้ายราศีสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของดาว ชาวราศีธนูลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรอยู่ที่ราศีมีนเป็นภพเรือนพันธุและเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับและมีดาวศุกร์เข้ามาร่วมด้วยนะครับสามารถทำให้ชาวราศีธนูนั้นได้ตำแหน่งเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นโกมุตเกณฑ์นะครับโกมุตเกณฑ์คือเกณฑ์ดอกบัวเกณฑ์บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการมีพลังงานกับการดึงดูดกับในเรื่องของ สิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตเป็นความมั่นคงของชีวิตเป็นในเรื่องของความสุขความสมหวังความชื่นมื่นในเรื่องของครอบครัวนะครับมีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้รถมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์มีโอกาสได้คู่ครองคนรักที่ดีนะครับและดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพเรือนราภะมากุมด้วยนะครับและก็มาจากภพเรือนอริด้วยแปลว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูบางคนอาจจะมีโอกาสได้มรดกภกสกุลนะครับบางคนอาจจะมีโอกาสของการได้ซื้อบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับมีโอกาสได้บ้านได้รถนั่นแหละหรือมีโอกาสได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังการเป็นครอบครัวการอยู่เขาเรียกว่าเหมือนกับความมั่นคงของชีวิตเนาะมันเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเนาะเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในภพเรือนพันธุเป็นเกษตรเนี่ยนะครับการก่อร่างสร้างตัวและได้คู่ทรัพย์คู่โชคเนี่ยจะได้ในเรื่องของโชคใหญ่นะครับทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงแล้วก็มีโอกาสจะสร้างหลักปักฐานได้ดีสามารถที่จะมีความสุขในเรื่องของความเป็นครอบครัวการเป็นความสุขความสมหวังสิ่งต่างๆมักจะประสบความสำเร็จไปในทาง positive มากๆเลยทีเดียวนะครับ อิทธิพลของดาวประจำตัวได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเนี่ยจะทำให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูนั้นมีโอกาสจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตโดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาใครที่ไปสอบไปแข่งขันนะครับเรียนอะไรแบบนี้มักจะประสบความสำเร็จดีบางคนอาจจะเรียนจบนะครับบางคนอาจจะเรียนได้เกรดเฉลี่ยที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าได้การต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันและก็มีโอกาสจะได้ในเรื่องของการ หลักทรัพย์สิ่งต่างๆประสบความสำเร็จและโดดเด่นนะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวธนูลัคนาธนูเนาะต่อให้ชาวราศีธนูนะครับได้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ราศีเมษในช่วงประมาณเดือนเมษายนเนี่ยนะครับก็จะเข้าเรือนปุตตะก็ยังเป็นตำแหน่งราชเกณฑ์นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังมากขึ้นเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้เกริ่นให้ฟังเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะการเงินสำหรับชาวธนูกันบ้างการเงินของชาวธนูคือราศีมังกรเนี่ยนะครับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นพินทุบาทนำหน้าลัคนาของชาวมังกรมาเนิ่นนาน2ปีครึ่งมีข่าวดีตรงที่ว่าดาวเสาร์กำลังจะยกขึ้นไปที่เรือนสหัชชะนะครับในวันที่1มีนาคมทำให้การเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเหมือนกับหลุดพ้นจากปัญหาความทุกข์ความระทมในเรื่องการเงินความยากลำบากตอนในเรื่องของการเงินจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดี ในช่วงจังหวะที่ผ่านมาถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นพินทุบาทแต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีมันหมายความว่าชาวธนูอาจจะมีการแบบเขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องการเงินมาในอดีตหรืออุปสรรคปัญหานะครับหนี้สินลุงลังมาในอดีตเนี่ยมันก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นความกดดันต่างๆในเรื่องของการหาเงินหาทองจะค่อยๆฟื้นตัวและค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันการที่ดาวเสาร์นะครับขึ้นไปในช่วงของประมาณ1มีนาอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับการที่ดาวเสาร์คือดาวการเงินของชาวธนูเนี่ยขึ้นไปนะครับไปทับกับดาวอาทิตย์มาจากภพเรือน สุภะนะครับแล้วมาดาวพุธมาจากภพเรือนกัมมะและก็เรือนปัตตนิระมัดระวังในเรื่องของการเงินต่อหุ้นส่วนและ เพื่อนพ้องอย่าให้เพื่อนยืมเงินนะครับเพราะดาวการเงินจะขึ้นไปอยู่ในเรือนตำแหน่งเพื่อนพ้อง เขาเรียกว่าในเรื่องของเพื่อนพ้องใช่ไหมครับหรือญาติพี่น้อง อย่าให้ญาติพี่น้องยืมเงินเพราะอะไรรู้ไหมครับดาวเสาร์เนี่ยไปทับดาวอาทิตย์นะครับมันหมายถึงความร้อนอกร้อนใจการมีปัญหามีปากเสียงมีการทะเลาะกันแบบนี้เกิดขึ้นจะมีญาติพี่น้องจะมีเพื่อนมาขอยืมเงินเพราะว่าอะไรครับพื้นดวงมีอาทิตย์กับพุธเนี่ยคือการติดต่อการสื่อสารจะมีญาติพี่น้องหรือมีเพื่อนพ้องเนี่ยมาติดต่อกับเราและจะมาขอยืมเงินแบบนี้เป็นต้นถามว่าเราควรจะให้ยืมไหมจริงๆไม่ควรให้ยืมหรอกนะครับถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆอย่าให้คนอื่นยืมเงินเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการยืมเงินเนี่ยจะเสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องได้นะครับถ้าเขาไม่คืนตามกำหนดนะหรือมีปัญหาแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยอย่าให้คนอื่นยืมเงินง่ายๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดให้คนอื่นเขายืมเงินเนี่ยเขา1นะครับเขาอาจจะไม่คืนตรงเวลา2 เขาอาจจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะครับเหมือนเขาอาจจะเหมือน ติดนิสัยมาขอยืมบ่อยๆแบบนี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็อย่าใจอ่อนเกินไปเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวธนูเนี่ยบางคนก็รู้สึกเหมือนแบบบางทีก็รู้นะว่าเขาเนี่ยนะมาหวังเราแค่อยากจะได้เงินจากเราแต่บางทีก็เป็นคนชอบสงสารเป็นคนที่ชอบเห็นใจคนอื่นเลยให้คนอื่นเขายืมเงินแบบนี้เป็นต้นสุดท้ายตัวเองก็มารู้สึกเจ็บปวดกับในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองกระทำไปแบบนี้เป็นต้นดังนั้นชาวธนูนะฟังดีๆนะครับว่าไม่ควรให้คนอื่นยืมเงินนะเพราะตัวคุณเองอาจจะใจอ่อนได้นะรู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกแล้วเราก็รู้สึก เหนื่อยแบกภาระด้วยตัวคุณเองอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็จะไปแบกภาระเรื่องญาติพี่น้องแล้วก็เรื่องเพื่อนพ้องแหละในเรื่องการเงินอันนี้ต้องระมัดระวังแต่ในอีกนัยยะหนึ่งกลับกันเลยอาจจะได้ดีจาก เขาเรียกว่าญาติพี่น้องได้ดีจากในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารก็ได้เช่นกันเพราะเรือนการเงินเข้าไปอยู่ในเรือนติดต่อสื่อสารนะครับแบบนี้เป็นต้นแปลว่าเราอาจจะได้เงินจากวงสังคมมากขึ้นนะใครที่ทำงานอินฟลูเอนเซอร์นะครับทำงานพวกยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับ สังคมต่างๆมักจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแต่ก็ต้องแลกกับความเหนื่อยที่เราต้องช่วยเหลือต้องบริการกับเขาแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะ balance สมดุลตรงไหนให้ดีพอแบบนี้เป็นต้นยังไงการเงินเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าการหาเงินหาทองการแสวงหาเนี่ยมักจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินอีกนิดนึงตรงที่ว่าคุณเองนะครับอาจจะมีการเงินค่อนข้างโอเคนะครับมีการเงินเข้ามาโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าพยายาม save เงินป้องกันเงินตัวเองด้วยนะครับจากการยืมของบุคคลรอบข้าง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวธนูกันบ้างด้วยผลการงานนะครับสำหรับชาวธนูก็คือ ราศีกันของด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในเรือน สหัชชะแปลว่าคุณอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารกับในเรื่องของการงานมากขึ้นมีการเดินทางนะครับไปไปมามา มากขึ้นกับในเรื่องของการงานต่างๆติดต่อกับ ญาติพี่น้องติดต่อกับในเรื่องของ เพื่อนพ้องบริวารออกสังคมมากขึ้นนะครับมีการงานที่ติดต่อกับ ในเรื่องของการติดต่อต่างๆ connection ต่างๆค่อนข้างดีใครทำงานเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารมักจะประสบความสำเร็จมากขึ้นใครดีลไว้นะครับใคร ต้องการที่จะ คำว่าเป็นนายหน้าก็ดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูเนาะในช่วง1มีนาเป็นต้นไปเนี่ยเป็นนายหน้าก็ดีนะครับได้เงินเยอะหน่อยนะครับกับในเรื่องของการส่วนแบ่งเป็นนายหน้านั่นแหละก็คือได้ดีจากสังคมนั่นเองเนาะแล้วก็อาจจะได้ดีในเรื่องของ การทำงานต่างๆเนี่ยมักจะได้รับความโดดเด่นหรือได้รับแรงผลักดันแรงสนับสนุนจากบุคคลอื่นมากขึ้นนะครับมีโครงการการคิดสิ่งต่างๆมักจะพัฒนาในเรื่องของศักยภาพการงานไปข้างหน้าประสบความสำเร็จที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วดาวพุธเนี่ยจะย้ายในช่วงประมาณ 11 มีนาคมขึ้นไปที่ราศีมีนนะครับไปอยู่ในตำแหน่งเรือนพันธุแปลว่าการงานของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นได้รับแรงสนับสนุนแรงส่งเสริมแรงผลักดันต่างๆดีมากขึ้นแต่ในช่วงแรกนะครับประมาณ 1-11 อาจจะมีความกดดันเล็กๆในเรื่องของการงานนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะงานน่ะยังไงก็ต้องมีความกดดันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราต้องติดต่อต้องสื่อสารกับบุคคลหลายคนเนาะแล้วก็มากหน้าหลายตาอะไรแบบนี้ก็อย่าพยายามกดดันตัวเองอย่าพยายามกดดันกันและกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆฟื้นฟูไปทีละเล็กทีละน้อยอะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคอย่าคาดหวังเกินไปนะครับเราก็จะไม่ผิดหวังและเราก็จะไม่กดดันจนเกินไปแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะทำให้เราแบบ รีแลกซ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงคุณก็ยังมีโอกาสมีโชคมีลาภมีในเรื่องของความสุขความสมหวังมีโอกาสได้ตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนความมั่นคงนะครับแล้วก็มีดาวศุกร์เป็น เรือน ลาภะด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มีความสำเร็จแล้วดาวการงานก็จะเข้าไปร่วมในเรือนลาภะก็จะมีโชคมีลาภเรื่องการงานที่ดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีโอกาสได้รับการโปรโมทการสนับสนุนโอ้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากับชาวธนูทั้งนั้นเลย มีแต่เรื่องการเงินนิดหน่อยที่อย่าให้บุคคลอื่นยืมเท่านั้นเองการเงินโดยภาพรวมก็ยังถือว่าพอไปได้นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ก็มีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักสำหรับชาวธนูกันบ้างชาวธนูนะครับมีความรักความสัมพันธ์ของคุณคือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในเรือนสหัชชะและมีดาวอาทิตย์ร่วมแปลว่าชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารกับ คู่ครองคนรักมากขึ้นใครโสดมีโอกาสได้คู่ครองคนรักเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเป็นเจ้านายนะครับหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นแนว support เราได้แบบนี้เป็นต้นนะครับมีชื่อเสียงมีเกียรติยศอะไรประมาณนี้นะครับแต่เขาจะอาจจะดูเหมือนกับไปไปมาๆนิดนึงนะครับอาจจะยังดูไม่ค่อยเสถียรในช่วงประมาณ 1-15 มีนาคมแต่ยังถือว่ามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่ระมัดระวังนิดหน่อยนะครับในช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกเนี้ยอาจจะมีความอึดอัดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับคู่ครองคนรักเล็กน้อยเพราะดาว เสาร์นะครับโคจรขึ้นไปทับกับดาวพุธนะครับก็เลยเกิดลักษณะของความอึดอัดใจความรู้สึกแบบตึงๆนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตนะครับอาจจะทะเลาะได้เล็กๆนะครับแต่ยังไม่ถึงแบบทะเลาะใหญ่โตยังไม่ถึงเลิกลาแต่มันแค่รู้สึกร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงประมาณ 1-11 มีนาหลังจากนั้นดาวพุธจะย้ายไปที่ราศีมีนทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่อนคลายและก็ดีมากขึ้นนะครับดังนั้นใครที่อยากได้คอมมิตเมนต์นะครับสำหรับชาวธนูต้องอดทนรอคอยประมาณช่วง11 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์มีโอกาสได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังบางคนอาจจะมีการมั่นหมายงานแต่งงานได้เหมือนกันนะครับก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดหนึ่งเนาะอีกนัยยะสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับดาวอังคารกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนคู่ครองคนรักในช่วง 12 มีนาคมไปอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าเล็งลัคนาของชาวราศีธนูดาวอังคารนะครับมาจากภพเรือนราภะและมาจากภพเรือน ไม่ใช่ดาวอังคารมาจากภพเรือนวินาศและมาจากภพเรือนปุตตะนะครับเข้ามาทับในเรือนคู่ครองคนรักอาจจะมีความอึดอัดใจเล็กๆอาจจะมีความรู้สึกแรงปรารถนาเหมือนแรงชักเขย่อกันอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกอยากให้เขาเข้าหาเขาอาจจะดูห่างจากเรานิดนึงแต่พอเราอยากจะห่างปุ๊บเขาอาจจะวิ่งเขาอาจจะเข้าหาเราแบบนี้เป็นต้นมันเป็นอะไรเหมือนเบื่อเบื่ออยากอยากนะครับเพราะปุตตะมันแปลว่าแรงรักแรงปรารถนาส่วนวินาศแปลว่าดูเงียบดูเฉยดูมี safe zone น่ะคู่อาจจะมี safe zone กับตัวเราหรือเราอาจจะอยากมี safe zone กับคู่นิดนึงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าเขาไม่มีปฏิกิริยาเขาอาจจะนิ่งไปเงียบไปหายไปบ้างก็ไม่ต้องกังวลในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับอาจจะยังพอไปได้เนาะถ้าเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวก็อาจจะต้องรอไปอีกสักประมาณ1เดือนกว่าแต่ถ้าเกิดเราดูดวงเราอาจจะรู้ว่าดาวตั้งรับของคุณมีดาวอะไรเป็นคู่ศัตรูหรือเปล่านะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะถ้ามีดาวคู่ศัตรูอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหน่อยอาจจะเกิดความกดดันและมีปัญหาใจกันได้ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับดังนั้นความกดดันอาจจะมาความนิ่งความเงียบอาจจะหายนะครับเงียบหายไปบ้างอันนี้ต้องพยายามทำใจเล็กน้อยแล้วค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับยังมีโอกาสที่คุณยังมีความสุขความสมหวังที่ดีถ้าเรายังมองในทาง positive มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ